สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เรามาดูข่าวแรกกันดีกว่าค่ะว่าเป็นข่าวอะไรนะคะ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนได้จัดพิธีทำบุญฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีคณะผู้บริหารครูและนักเรียนได้นำข้าวสารอาหารแห้งและจตุปัจจัยอื่นๆมาใส่บาตรกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้จัดพิธีทำบุญเพื่อฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า โดยมีท่านรองผู้อำนวยการต่อต้านทาลีเกต รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนฤทธิยนาลัย สอง เป็นประธานในพิธี ซึ่งได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป จากวัดสายไหมมาเพื่อเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมกับรับบาตรข้าวสารอาหารแห้งจากคณะครูและนักเรียนโรงเรียนฤทธิยนาลัย สอง ซึ่งคณะครูและนักเรียนได้นำข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทั้งจตุปัจจัยต่างๆมาร่วมใส่บาตรกันอย่างคับคั่งค่ะ การเลือกตั้งประธานนักเรียนในปีนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีนักเรียนมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า งานส่งเสริมประชาธิปไตยกลุ่มบริหารงานบุคคลได้จัดให้มีการเลือกตั้งประธานนักเรียนโรงเรียนฤทธิยนาลัย สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและปลูกฝังให้นักเรียนได้ตระหนักถึงสิทธิหน้าที่ของตนเอง ซึ่งในปีนี้มีผู้สมัครเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า รวมทั้งสิ้น หก คน สำหรับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งคือนายพลยทัศน์ทิพย์สอนผู้สมัครหมายเลข ห้า โดยได้รับคะแนนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คะแนน มากกว่าลำดับที่ สอง ถึง สี่ร้อยเก้าสิบแปด คะแนนค่ะ ค่ะ โรงเรียนฤทธิยนาลัย สอง นะคะ ได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนฤทธิยนาลัย สอง ได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้ผู้เรียนได้รำลึกถึงพระคุณของคุณครูที่เป็นผู้ให้ความรู้ให้การอบรมสั่งสอนด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ซึ่งนักเรียนแต่ละห้องได้นำพานที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองมาไหว้ครูที่ปรึกษา นอกจากนั้นโรงเรียนยังจัดให้มีการประกวดพานไหว้ครูในแต่ละระดับชั้นอีกด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนนะคะนายพลทัศน์ทิพย์สอนพร้อมทีมงานคณะกรรมการได้จัดการอบรมยุวทูตวัฒนธรรมต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งมีนักเรียนหลากหลายโรงเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านผู้อำนวยการสายันรุ่งป่าศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สอง หรือสพมสอง ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม ตามโครงการยุวทูตวัฒนธรรมต่อต้านคอร์รัปชัน โดยทูตความดีแห่งประเทศไทย ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนฤทธิยนาลัย สอง โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนที่ใกล้เคียงในเขตสายไหมเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน อาทิ โรงเรียนสายไหมทัศนารมนุสรณ์ โรงเรียนประชานุกูลขำสนิทนุเคราะห์ โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสายไหม โรงเรียนผ่องสุวรรณสายไหม โดยท่านผู้อำนวยการสายันรุ่งป่าศักดิ์ได้ให้ข้อคิดว่าการสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนในวันนี้ คือการสร้างรากฐานให้กับประเทศไทยในวันข้างหน้า
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองและก็คณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสดีๆกับลูกๆชาวฤทธิยวรรณาลัยสองและเด็กในเขตสายไหม ได้ทำกิจกรรมที่ดีเด่นของสังคมในลักษณะนี้ การสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนในวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการสร้างรากฐานให้กับประเทศในวันข้างหน้า ฉะนั้นถ้าเยาวชนของเราที่เป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ ได้รับการหล่อหลอมในสิ่งที่ดี เราก็คาดหวังว่าเราจะมีเยาวชนที่จะเติบใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในวันข้างหน้าได้ทุกคนมีคุณธรรมประจำใจ แล้วก็หมั่นนำเอาคุณธรรมเหล่านั้นมายึดถือปฏิบัติให้ได้ แล้วพยายาม ทำในสิ่งที่อยู่ในทางสายกลาง อย่าเอ็นเอียงตามสื่อสารข้อมูลต่างๆที่หล่อหลอมให้เราเป็นคนไม่ดี ภาพลักษณ์ทางสื่อมวลชนหรือทางสังคมไทยที่ มีแต่คนทำผิดคิดไม่ดีกับบ้านเมืองหรือต่อสังคมทาง เยาวชนในวันนี้ต้องไม่เอาเป็นแบบอย่าง นะครับเราต้องมีจิตสำนึกต้องมีสติ ในการรับข้อมูลข่าวสาร แล้วก็เลือกที่จะใช้ข้อมูลข่าวสารให้เป็น เราจะได้ไม่ตกเป็นเครื่องมือของสื่องั้นเยาวชนที่ชาญฉลาดต้องมีสติ ต้องรู้เท่าทัน สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับ
สำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมงานก็ได้รับความรู้ควบคู่กับความสนุกสนานไปตามๆกันค่ะ
สนุกค่ะ
แล้วอะไรอีกไหมสนุกไหมประทับใจคุณครูไหม
ก็ประทับใจพี่พี่ พี่พี่สสสตาร์ค่ะ
ตามใช่ไหมคะพี่พี่ดุไหมดุไหม
ใจดีมากค่ะ
แล้วคุณครูสอนสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชื่อทอฟฟี่ครับโรงเรียนสายไหมทัศนารมอนุสรณ์ครับอ๋อวันนี้กิจกรรมสนุกมากแล้วก็รู้สึกดีใจที่คุณครูเขาคัดเลือกเราให้มา อบรมที่นี่ครับ
แล้วพี่ๆสตาฟดุไหมคะ
อ๋อไม่ดุครับใจดีกันทุกคนเลยครับแล้วก็น่ารักหล่อๆทั้งนั้นเลย
น้องเนมครับประชานุกูลก็สนุกครับ
แล้วไงต่อพี่ๆใจดีไหม
ก็ใจดีบางคนบางคนก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ชื่อแมมมอสค่ะ ของสวนวิทยาสายไหมค่ะ ก็สนุกค่ะ ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ดีมากเลยค่ะ
แล้วพี่ๆสตาฟดุไหมคะ
ไม่ดุเลยค่ะ พี่สตาฟคนน่ารักน่ารักเลยค่ะ
แล้วอาจารย์นะคะสอนสนุกไหม
สนุกมากๆเลยค่ะ ให้ความรู้ที่แบบบางงานยังยังไม่รู้ก็ได้รู้มากเพิ่มเติมขึ้นนะคะ
ก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจในความสามารถของลูกๆวิทยาลัยสองที่ได้เป็นทั้งวิทยากรได้เป็นทั้งผู้เข้ารับการอบรมโดยรวมแล้วกิจกรรมในวันนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับซึ่งครูก็อยากจะให้พวกเราได้แสดงออกถึงเรื่องของความสามารถ ในกิจกรรมเหล่านี้ให้มากๆดีกว่าไปทำอย่างอื่นที่มันไม่เกิดประโยชน์เช่นไป เสพยาเสพติดหรือทำเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราหันมาทำกิจกรรมอย่างนี้มันก็จะเป็นการดีเพราะฉะนั้นในวันนี้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์รู้สึก ประทับใจและก็ภาคภูมิใจในลูกๆของเราทุกคนครับ คอร์รัปชันนะครับพวกเรานี่อาจจะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับไกลตัว ครูก็อยากจะฝากลูกๆทุกคนเนี่ยให้หันกลับมาปลูกฝังในเรื่องของความซื่อสัตย์ ถ้าเรามีความซื่อสัตย์ในตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเช่น เวลาเรา เรียนหนังสือเนี่ย เราเข้าเรียนตรงเวลาไม่โดดนี่ก็ถือว่าเป็นการปลูกฝังความซื่อสัตย์ซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้เสมอๆมันจะติดเป็นนิสัยพอเราเป็นผู้ใหญ่เราทำงานเราก็ทำด้วยความซื่อสัตย์เรื่องคอร์รัปชันก็จะไม่เกิด
กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี โดยงานเกษตรได้จัดให้มีการปล่อยพันธุ์ปลาลงในบ่อสาธิตบริเวณเรือนเกษตรค่ะ ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านผู้อำนวยการวีรชัยสิทธิโชค พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร ครูและตัวแทนนักเรียน ได้ปล่อยพันธุ์ปลามากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวลงในบ่อสาธิตของเรือนเกษตร ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อใช้สาธิต เป็นแหล่งการเรียนรู้สำหรับการเลี้ยงปลา หรือการทำประมงน้ำจืด โดยปล่อยพันธุ์ปลาดุก ปลาทับทิม ปลานิล ปลากาย และปลาอื่นๆ รวมกว่า หนึ่งหมื่น ตัว กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้จัดวันสุนทรภู่เพื่อให้นักเรียนได้รำลึกถึงครูกรพระสุนทรโวหาร ซึ่งในงานก็มีการจัดการแสดงที่มากมายเลยล่ะค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านผู้อำนวยการวีรชัยสิทธิโชค ได้ให้เกียรติเป็นประธานในงานวันสุนทรภู่ ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงครูกรสุนทรภู่ และเป็นการเผยแพร่ชีวประวัติและผลงานของท่าน ตลอดจนให้นักเรียนได้ซาบซึ้งในรสบทกวีและความเป็นไทย โดยมีการแสดงต่างๆ อาทิ การขับเสภาสดุดีท่านสุนทรภู่ จินตลีลาประกอบเพลงคำมั่นสัญญา การขับร้องหุ่นกระบอกทำนองสังขารา และที่สำคัญคือการสวดโอเอวิหารร่าย บทกราบพระชัยสุริยา ซึ่งเป็นงานที่ท่านสุนทรภู่ได้ประพันธ์ขึ้น และทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่สืบไปค่ะ ค่ะ ต่อเนื่องจากวันสุนทรภู่นะคะ กลุ่มบริหารงานบุคคลโดยงานป้องกันแก้ไขปัญหาสิ่งเสพติด เอดส์และอบายมุข ได้จัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งมีนักเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า งานป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งเสพติด เอดส์และอบายมุข ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการวีรชัยสิทธิโชค เป็นประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากท่านพรสุทธิทองศาสตร์ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนฤทธิยนาลัย สอง เข้าร่วมงาน ซึ่งนักเรียนในระดับชั้นม.ต้น ได้จัดทำคำมั่นสัญญาที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด มอบให้กับท่านผู้อำนวยการ ส่วนนักเรียนระดับชั้นม.ปลาย ได้จัดขบวนแฟนซีเพื่อรณรงค์การต่อต้านยาเสพติด ทั้งในและนอกสถานศึกษา ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับจากชุมชนชาวสายไหมเป็นอย่างดี นอกจากนี้นักเรียนยังจัดให้มีการแสดงต่างๆ เพื่อชักนำให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ ค่ะ ข่าวสุดท้ายนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า งานกิจกรรมลูกเสือ กลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี และผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยมีลูกเสือเนตรนารีและผู้บังคับบัญชาลูกเสือร่วมพิธีด้วยความพร้อมเพรียงค่ะ ค่ะปิดท้ายข่าวเดือนนี้กันนะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ลูกเสือกองพิเศษที่ได้ไปร่วมทบทวนคำปฏิญาณนะคะ ที่สนามกีฬาสุพัชลาไสยนะคะ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในข่าวเดือนกรกฎาคมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ